สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี 2568 ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนแรกของปี 2568 นี้ก็นับว่าคุณกำลังจะเปิดตัวมาแบบเฉิดฉายกว่าหลายๆลัคนาราศีค่ะ เพราะตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมปี 2567 นั้น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวตุลก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีธาตุลมในตำแหน่งปุตตะ ปุตตะก็จะหมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงการเริ่มต้นจึงนับว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ถ้าหากชาวตุลจะเริ่มต้นลงมือทำสิ่งใดในระยะนี้ เพราะว่าด้วยมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นอุจจาวิราชของดาวศุกร์นั้น จะช่วยหนุนนำให้คุณนะคะ จะมีความราบรื่น จะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ และก็ในวันที่ 2 มกราคมค่ะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ในราศีธนู ก็ย่อมจะทำให้ชาวตุลทั้งหลายนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวคราวที่ดีนะคะ สิ่งใดที่คุณคาดหวังกำลังรอคอย ก็จะมีข่าวสารในด้านที่เป็นบวกเข้ามาให้คุณได้ยินได้ฟังนะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ 14 มกราคมนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมังกรสำหรับดาวอาทิตย์นั้นนะคะ ก็นับว่าจะส่งผลดีให้เกิดกับชาวตุลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว สินทรัพย์ หลักทรัพย์ต่างๆนะคะ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคดี เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถหรือบางทีค่ะ เลขบ้านเลขรถอาจจะเป็นสิ่งที่นำพาโชคลาภเงินทองมาให้เกิดกับคุณก็ได้ค่ะ ในวันที่ 20 มกราคมค่ะ ดาวพุธก็จะย้ายตามดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกร เอาล่ะ ตรงนี้อาจจะส่งผลในทางเสียหายนิดหน่อยนะคะคือเป็นไปได้ค่ะชาวตุลว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ข้าวของบางอย่างภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอาจจะพังเสียหายนะคะ จนคุณจะต้องเสียเงินซ่อมแซม แต่ถ้าหากเรานะคะ จะแปลความหมายในทางที่ดี ก็แปลว่าจะมีคนจากทางไกลนะคะ จากต่างจังหวัดจากต่างประเทศ มาเยี่ยมมาหาคุณถึงที่บ้านก็ได้นะคะ 25 มกราคมนะคะ ดาวอังคารจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้ง และในจุดที่ดีก็คือเงินทองผลประโยชน์ที่ชาวตุลควรจะได้รับจากนี้ไปนะคะ มันจะเต็มไม้เต็มมือ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ จะไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆ เหมือนในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ และก็วันที่ 28 มกราคมนะคะ นับว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญมากๆสำหรับชาวตุลเลยก็ว่าได้ เนื่องจากดาวศุกร์ดาววาสนาดาวประจำตัวของคุณนั้นจะโคจรพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุจไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในรอบปีนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าข้อดีก็คือดาวศุกร์จะทำให้คุณมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง แต่ในข้อเสียก็คือดาวศุกร์ในราศีมีนรอบนี้จะโคจรผิดปกติค่ะ เรียกว่าจะมีทั้งเดินหน้ามีทั้งถอยหลังเป็นเวลากว่า 5 เดือน เอาล่ะแปลว่ามันจะมีจุดที่คุณจะมีลาภมีผลเข้ามา แต่ว่าบางจังหวะดวงชะตาของคุณจะมีความผันผวน ซึ่งในแต่ละเดือนนะคะ สถานการณ์ก็จะแตกต่างกันออกไปตามจังหวะของดวงดาวนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในเดือนมกราคมนี้ด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตุนะคะ ที่ยังกุมลัคนาเกิดของคุณ และก็ด้วยความเป็นอุจจาวิราชของดาวศุกร์ในราศีธาตุลม ถือว่าจะเป็นส่วนที่ช่วยสนับสนุนให้ชาวตุลจะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เสมอ คุณจะมีความสมหวังความสำเร็จเข้ามา หรือกำลังจะได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ เจ้าชะตาจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่จะได้เริ่มต้นนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ในปีนี้นะคะ ในด้านการงานดาวอังคารจะโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนการงานของชาวตุลนะคะ ไปจนถึงประมาณวันที่ 25 มกราคมนะคะ ก็ต้องบอกค่ะว่าด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่โคจรอ่อนกำลังนั้น ก็จะทำให้ชาวตุลโดยส่วนใหญ่ คุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในงานที่ทำนะคะ จะรู้สึกขี้เกียจ จะรู้สึกไม่ค่อยอยากทำงานเข้ามาเป็นระยะนะคะ แต่ว่าใครที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศเนาะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะต้องรับบทหนักนะคะ เพราะว่าลูกน้องก็อาจจะสร้างปัญหา หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็มักจะเทงาน จะไม่ให้ความร่วมมือกับคุณอย่างที่ควรจะเป็นเนาะ แต่สำหรับคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจนะคะ ปรากฏว่าคุณจะยังมีทั้งดาวพุธและก็ดาวศุกร์โคจรเกื้อหนุนนะคะ ทำให้การค้าขายการเจรจาของคุณยังอยู่ในจุดที่น่าพอใจนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะชาวตุลปรากฏว่าในวันที่ 14 มกราคมไปแล้ว ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมังกร สำหรับตรงนี้แม่หมอมองว่าดวงดาวน่าจะส่งผลในทางที่ดีให้เกิดกับคุณนะคะ เอาเป็นว่าครึ่งเดือนหลังเนาะชาวตุลจะทำอะไรก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ หรือถ้าหากมีใครคิดร้ายนะคะ ก็จะแพ้ภัยตัวเอง แต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะวุ่นวายสักหน่อยนะคะ ชาวตุลมันก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่อประสานงาน การที่เราต้องไปยุ่งเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากๆนะคะ แล้วบางทีเราจะไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้นะคะ แต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วแม่หมอมองว่าสุดท้ายชาวตุลก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ใครอยากจะลงทุนทำธุรกิจอยากจะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องไหน ช่วงนี้สามารถทำกันได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกๆการเริ่มต้นของคุณนั้นกำลังจะนำพาสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ มาให้คุณได้รับกันในอนาคตนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภสำหรับในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวตุลจะโคจรอ่อนกำลังนะคะ และก็ยังถอยหลังด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงหลังปีใหม่นะคะ การเงินการทองของชาวตุลมันก็จะสะดุดบ้างติดขัดบ้างนะคะ คือเงินมันหาได้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหลือเก็บมากนักนะคะ จะมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าภาษีสังคม ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะจุกจิกนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าดาวการเงินอาจจะไม่ค่อยโอเคกับคุณนะคะ ชาวตุลแต่คุณจะมีดาวศุกร์เข้าไปโคจร เป็นอุจจาวิราชในตำแหน่งปุตตะ และตรงนี้แม่หมอมองว่าคุณจะมีตัวช่วยเสริมเข้ามานะคะ ทำให้เงินทองสภาพคล่องยังพอไปต่อได้ และดาวศุกร์เมื่ออยู่ในปุตตะนั้นนะคะ ก็ยังเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่คุณจะไปลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข้าวของชิ้นใหม่ จะได้รับในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ บางท่านต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะถูกหวยจะรวยโชคนะคะและใครที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ เป็นไปได้ค่ะว่าในเดือนมกราคมนี้ เลขบ้านเลขรถจะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะ ภาพรวมการเงินเนาะชาวตุลต้นเดือนก็อาจจะดูฝืดเคืองไปบ้างนะคะ อาจจะติดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่เมื่อคุณผ่านช่วงกลางเดือนมกราคมไปแล้ว ถือว่ารายได้การเงินก็จะดูดี จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับในตอนนี้ค่ะ ดาวความรักของชาวตุลจะโคจรถอยหลัง แต่ว่าดาวศุกร์นั้นกลับจะโคจรเดินหน้าได้ในตำแหน่งปุตตะ เอาล่ะสำหรับใครนะคะ ที่คุณอาจจะกำลังรอในการที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม หรือว่ากำลังรอโอกาสจากคนรักเก่า มกราคมคุณมีโอกาสจะได้เจอกับลมพัดหวนนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ move on ไปแล้วก็ต้องบอกค่ะว่าสภาพหัวใจของคุณจะเริ่มแข็งแรงมากขึ้น เพียงแต่บางทีนะคะมันจะมีเรื่องในอดีตเข้ามาทำให้คุณรู้สึกคิดถึงก็ได้ อย่างไรก็ตามนะคะแม่หมอมองว่ามกราคมนี้ดวงดาวจะยังเข้าข้างคุณนะคะทำให้ชาวตุลมีโอกาสจะได้เจอกับคนใหม่ๆจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่เนื่องจากดาวศุกร์นั้นนะคะจะโคจรเข้าคู่กับดาวเสาร์จึงทำให้ความรักของคุณนะคะบางทีมันก็จะอมความทุกข์อมความเศร้านะคะเจ้าชะตาจะไม่ค่อยกล้าทุ่มเทมากสักเท่าไหร่เนื่องจากยังมีความหวาดกลัวนะคะที่จะเจ็บซ้ำที่เดิมกลัวว่าความรักในรอบนี้มันจะไปซ้ำรอยกับความรักครั้งก่อนหน้านะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังดาวพุธนะคะซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศจะเข้าไปโคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุค่ะเอาล่ะหลักๆมกราคมนี้เนาะชาวตุลคุณจะต้องระวังข้าวของจะเสียหายจะสูญหายนะคะยังไงไปไหนมาไหนจะลุกจะนั่งก็ตรวจสอบให้ดีเพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะเผลอไปลืมกระเป๋าสตางค์ลืมมือถือตามที่ต่างๆได้นะคะส่วนใครนะคะถ้ามีเวลานะคะช่วงนี้ก็เอารถไปเช็คนะคะไปเข้าอู่เข้าศูนย์ตามระยะบ้างนะคะเพราะว่าชาวตุลนั้นถือว่ามีดวงจะต้องเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถในช่วงนี้นะคะ สำหรับวันที่การงานมีปัญหานะคะเจองานยากหรือคุณจะไม่ค่อยอยากทำงานจะได้แก่วันที่ 5 6 9 10 18 19 และวันที่ 20 มกราคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ The Tower 1 ถ้วยและ 7 เหรียญ เอาละค่ะชาวตุลคะทีนี้พอเปิดตัวมาด้วยไพ่ใบแรกแล้วเป็นไพ่ The Tower นะคะคุณก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะเอาล่ะแน่นอนว่า The Tower ไม่ใช่ไพ่ที่ดีนะคะดังนั้นเนาะสิ่งที่ชาวตุลจะต้องระวังนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็คือมันอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณก็ได้บางท่านก็อาจจะต้องพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะยังไงคุณจะต้องมีสติมีความรอบคอบเอาไว้จะดีที่สุดนะคะหรือถ้าหากเราจะแปลแบบไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะคะ The Tower เข้ามาก็แปลว่ามีเกณฑ์นะคะที่จะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้ในบ้านจะพังนะคะหลังคาจะรั่วซึมจนชาวตุลนะคะคุณจะต้องเสียเงินซ่อมแซมจะต้องเสียเงินซื้อใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนไพ่1ถ้วยค่ะไพ่ใบต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เอาละค่ะชาวตุลคะในเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าคุณนั้นกำลังจะได้รับโอกาสครั้งใหม่ในชีวิตกำลังจะได้รับพรอันยิ่งใหญ่จากท้องฟ้าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะสมหวังนะคะทั้งในเรื่องของการงานการเงินหรือจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้แต่ว่าความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้นตัวของคุณนะคะก็จะต้องลงมือลงแรงทำนะคะไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยที่ไม่เสียอะไรไปเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของชาวตุลนั้นจะเป็นไพ่7เหรียญนะซึ่งก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการลงทุนการลงแรงนะคะคือความพยายามทุ่มเทอย่างหนักก่อนนะคะแล้วจึงรอเก็บเกี่ยวดอกผลอันเกิดจากความทุ่มเทนั้นเอาละค่ะชาวตุลสิ่งใดที่คุณได้เริ่มต้นทำอยู่นั้นมันถูกต้องแล้วดังนั้นอย่าได้ยอมแพ้จงเดินไปให้สุดทางนะคะแล้วคุณก็จะได้พบกับผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างแน่นอนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีมีกำลังทรัพย์นะคะก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks นะคะหรือว่าจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ